มะเร็งกระเพาะอาหารเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อย ปัจจัยเสี่ยงได้แก่ กรรมพันธุ์ การติดเชื้อในกระเพาะอาหาร การทานอาหารที่มีวัตถุกันเสียเป็นประจำ อาหารประเภทหมักดอง อาหารกระป๋อง อาหารประเภทปิ้งย่าง และเนื้อสัตว์แปรรูป อาการของผู้ป่วยอาจมีดังนี้ มีแผลในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารอักเสบ ไม่สบายท้อง คลื่นไส้ ไม่อยากรับประทานอาหาร แสบร้อนบริเวณหน้าอก อุจจาระเป็นสีดำคล้ำ น้ำหนักตัวลดลง กรณีผู้ป่วยควรพักผ่อนมากๆ รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สงบ และติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่อง
สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ทางการนะครับ @DRJAME
@DRJAME นะคะ @DrJAME ค่ะ
ในทางการเนี่ยอย่าลืมใส่แอดเดี๋ยวไปติดคนอื่น ตรงนี้สำคัญนะครับ